วันที่ 5 Fashion Week ผ่านไปแล้ว วันที่ 6 วันที่ 7 ก็เสร็จแล้ว วันนี้วันที่ 8 <gasps> พรุ่งนี้ก็วันเกิดฉันนะสิ <gasps> ตายละตั้งแต่ฉันทำงานมานี่ลืมวันลืมคืน ลืมกันไปให้หมดเลยทำแต่งาน <gasps> เช็คดวงหน่อยดีกว่า ปีนี้ฉันรู้สึกมันแบบ อะไรยังไงมัน บอกไม่ถูกมัน รู้สึก ไม่ได้ละ2554 2528 34 35 36 37 38 ปีกระต่ายตก <gasps> ดวงฉันจะตกนรกภูมิ ปีนี้ทั้งปีชีวิตฉันจะต้องตกอยู่แต่ในนรกภูมิ ศัตรูจะคอยอาฆาตฉัน ทำอะไรอย่าทำครึ่งครึ่งกลางกลาง ฉันก็ทำเต็มที่หมดอะไม่เห็นมีอะไรครึ่งครึ่งกลางกลางเลย <gasps> ไม่ได้แล้ว สะเดาะเคราะห์ ฉันต้องสะเดาะเคราะห์ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ว่าถ้าจะไม่รอดใช่ไหมคะ ค่ะพอดีจะจองคิวสะเดาะเคราะห์นะคะ บางสกุลเป็นบางสกุลตาย แบบนอนลงศพนะคะ ค่ะ พรุ่งนี้ว่างไหมคะ ค่ะ ไซส์โลงศพเหรอคะ ก็เป็นผู้หญิงร่างไม่ใหญ่อะค่ะ ประมาณไซส์ M L L ไซส์ L ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีสะโพกนิดนึง ค่ะ ค่ะ ชื่อธิดาพยากรณ์ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล Hi ดากา
อะไรอีกแล้ว
จะซาตะรื่นค่ะ
รายชื่อแขกที่มาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดบก.ธิดาพยากรณ์อะไรกันเนี่ยฮะ
Oops ตายละ นี่บอกอเพิ่งมาดำรงตำแหน่งใหม่นะคะ ก็คงจะยังไม่ประสาอะไร คืบอกอคะปกติเนี่ย ผู้ที่ดำรงตำแหน่งบอกอนิตยสารเก๋ไก่เนี่ย จะต้องจัดงานปาร์ตี้วันเกิดนะคะ เพื่อเป็นการสร้าง connection กับคนในวงการไงคะ ดังนั้นนะคะบอกอ นี่ไม่ใช่งานเน่าๆกระจีกริกเลยนะคะ แต่มันหมายถึง image ของบริษัทค่ะ และนี่ก็เป็น list ของ celebrity แล้วก็คนดังที่ต่างก็ confirm กันหมดแล้วค่ะ
confirm แล้ว
ใช่ เหลือแต่ว่าสถานที่เนี่ยใช้ไรยังไม่ได้หาเลยนะคะ ไม่ค่ะบอกก็เหม็นกว่าค่ะ คือใช้ไรกะให้มันเป็นหน้าที่ของบกค่ะ ซึ่งปีก่อนหน้านี้นะคะ มาดามชาลอตมาดามชาลอตเนี่ยเป็นบกคนเก่า จัดงานปาร์ตี้วันเกิดบนดาดฟ้าได้เก๋ hip และชิคมาก ซึ่งใช่ไลเนี่ย ก็หวังว่าบกจะทำได้ไม่พลาดนะคะ
แต่งงานมีพรุ่งนี้
Yes tomorrow
แล้วเพิ่งมาบอกฉันวันนี้เนี่ยนะ
ก็เซอร์ไพรส์ไงคะลาก่อนนะคะบก
แฟ้มไม่เอาเหรอ
No bye
เดี๋ยวมานี่ ต่อโทรศัพท์ให้ฉันหน่อยสิ
ไปที่
โทรไปเบอร์ล่าสุดที่ฉันโทรออก แล้วถ้ามีคนรับสายแล้วบอกว่าธิดาพยากรณ์โทรมาเปลี่ยนไซส์โรงศพ
Hello
ผิดด้าน
ไม่มี Hello คุณธิดาพยากรณ์จะขอมาเปลี่ยนไซส์
ไซส์โรงศพจ้ะ
โรคศพค่ะ
จากผู้หญิงร่างใหญ่ไซส์ L
จากผู้หญิงร่างใหญ่ไซส์ L ค่ะ
เป็นไซส์ M ชายเทียม แล้วก็เว้นที่ว่างให้ fur ของมันด้วย แล้วก็ฉันซื้อนะ ไม่ได้จองเผื่อจะได้เผาจริงไปเลยไง
ฉันเป็นคริสเตียนฉันฟังอีบ้า
โทรศัพท์ฉันน่ะใช่ไรอีนางศัตรู Hello แม ม ฮัลโหล แม่มจ้า กุ๊กกู แม่ม ไม่อยู่ อ๋อพี่ออยคะเชิญเข้ามาก่อนค่ะพี่ออยรู้ไหมคะว่าธิดาเนี่ยดีใจมากเลยนะคะที่ได้พี่ออยมาช่วยงานเนี่ยนะคะแล้วก็ นี่ก็คือห้องของธิดาค่ะเชิญพี่ออยดูตามสบายเลยค่ะ
50 คูณ 50 ตารางเมตรโดยประมาณ ในห้องนั่งเล่นยังมีห้องครัวขนาดจิ๋วอยู่ด้วย เอ๊ะเมื่อกี้น้องธิดาบอกพี่ออยว่ามีแขกประมาณกี่คนนะคะ
อ๋อมีแขกประมาณ 50-60 คนค่ะพี่ออย
50 ถึง 60 คน บอกตรงๆเลยนะคะ จากประสบการณ์ organizer มืออาชีพของพี่แล้วเนี่ย งานขนาดเนี้ยพี่ว่าห้องเราก็สามารถจัดได้นะคะ
จริงเหรอคะ
แต่ถ้าน้องธิดาสามารถทำตามเงื่อนไขของพี่ได้นะคะ
ได้ค่ะ
ข้อแรก น้องธิดาจะต้องเปิดเพลงในระดับที่ความเร็วไม่สูงมาก เพราะว่าแขกหนึ่งท่านเนี่ยจะมีพื้นที่ในการได้ประมาณ ครึ่งเมตร คูณครึ่งเมตรค่ะ ซึ่งก็จะได้ประมาณ สำหรับบีทที่แรงที่สุดนะคะ
จะลองดูนะคะ
และอีกข้อหนึ่งนะคะ
ค่ะ
รถห้องน้ำค่ะ
ฮะ
เพราะว่าเท่าที่พี่ดูเนี่ย ห้องน้ำมันไม่เพียงพอสำหรับจำนวนแขกแน่นอนค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
รถพยาบาลค่ะ
อะไรนะคะ
ก็ในพื้นที่ที่แคบและไม่มีอากาศถ่ายเทแบบนี้นะคะ หากแขกที่เต้นกันอยู่เนี่ย ขาดอากาศหายใจแล้วก็เป็นลมได้เลยนะคะ พี่คิดว่ารถพยาบาลก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่ง รถพยาบาล
คือพี่ออยคะ ถ้าอย่างนั้นอย่าเรียกว่าจัดได้เลยค่ะแต่พี่ออยคะที่ดาไม่มีที่อื่นแล้วนะคะแล้วที่นี่เนี่ยที่ดาก็คิดว่ามันจัดได้แล้วก็โอเคอะค่ะ
ใช่ค่ะหนู แต่ว่างานเนี้ยมันเป็นงานที่หินมากสำหรับพี่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นห้องอื่นเนี่ย ก็ลืมไปได้เลยค่ะ จะใช้บาร์เกเร ที่ใช้พื้นที่ทางหลวงเป็นส่วนหนึ่งของร้านเนี่ยนะคะ บ้า หรือจะเป็นห้องโถงของคุณรุต คุมงานยากมากเลยค่ะ ผู้คนก็สัญจรไปมา หรือว่าจะเป็นร้านคุณโฉม ร้านซักรีดไม่ตอบโจทย์นะคะ
SOS ช่วยด้วย พวกเราถูกจับมาขังที่คุกใต้ดิน เล่นบ้าอะไรกันอีกเนี่ย พี่ออยคะ เดี๋ยวธิดาต้องขอตัวไปช่วยเพื่อนก่อนนะคะ ว่างมากเลยเล่น พี่ออยคะ เดี๋ยวค่ะ รู้ทางเหรอคะธิดานำเองค่ะ มาค่ะ ตามมาค่ะ